สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สิบแปดนาฬิกาครับ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เรา อยู่แถวแถว ชัยนาทฮะ ชายแดนระหว่างสุพรรณกับชัยนาท หาที่พักแล้วครับพระอาทิตย์ตกดิน หลังจากไหว้พระขอพร วัดอะไรนะ ฮิเน
อ๋อ
โกะ
เลี้ยวซ้าย
วันหรือวัดเขาดิน บอกให้เลี้ยวเขาบอกทางเข้าใหม่อีกร้อยเมตรไปเข้าตามไปตามป้ายเขาแล้วกัน เราจะพักที่นี่ฮะ ครูตั๊กโทรมาจองไว้แล้ว
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
หนึ่งหนึ่งหนึ่งรีสอร์ท
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวซ้าย
แอนด์ สปา
กับปลา
เลี้ยวซ้าย
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว หนึ่งหนึ่งหนึ่งรีสอร์ทแอนด์สปา
อ่า
อืมใช่ไหม
อ่าบรรยากาศดี
เออเออ
อีกสี่ร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อ่านี่ไง ร้านตอนนั้นที่เราหาร้านกับข้าวกับปลาเนี่ย
อ่า
ที่แท้อยู่ในนี้นี่เอง
อ่า
เราเคยขับผ่านมาแล้วเราก็หาร้านเนี้ยแล้วเราก็หาไม่เจอ
คน
ที่แท้อยู่ในนี้นี่เองครับ
ไม่ใช่อยู่ในนี้เหรอคุณที่พักเราอ่ะ
ดีเลย ที่พักอยู่นี่ก็นี่ไงคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ว่า
อันนี้ล่ะ
ตอน ก่อนหน้านี้ ที่เรา เคยมาแล้วเราหาร้านเนี้ยแล้วเราหาไม่เจอไง ที่แท้ก็อยู่ในนี้ด้วยกัน
ไม่นี่ไงของเราอยู่ในนี้อยู่ข้างในนี้
ดีดี
ถามเขาเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้นะ
พระอาทิตย์กำลังใกล้ตกดินฮะ สถานที่พักของเขา มีทั้งเต็นท์มีทั้งรีสอร์ทนู่นติดต่อห้องพักอยู่นู่น หนึ่งหนึ่งหนึ่งมีเป็นเต็นท์กระโจมก็มีฮะ ติดต่อห้องพัก
น่าจะไม่
ข้างในกว้างขวาง มองข้างนอกริมถนนเหมือนไม่มีอะไรนะแต่พอเข้ามาข้างในแล้วกว้างขวางดีครับ บรรยากาศดีมากครับแล้วก็กว้างขวางมากครับ สำหรับหนึ่งหนึ่งหนึ่งตองหนึ่งสปาแอนด์รีสอร์ท น่าจะเป็นบริเวณห้องอาหาร ก็มีน้ำตก บรรยากาศดีมากมีท้องทุ่งนามีน้ำตก อ่า โซนห้องพักติดทุ่งนาไปทางนี้ เป็นร้านอาหารด้วยครับตรงนี้ กว้างขวางมากครับนี่
ประมาณสามสิบสามสิบห้าไร่
พื้นที่เหรอฮะ
ใช่ค่ะสามสิบห้าไร่
สามสิบห้า ที่นี่คือเรียกว่าอะไรหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งรีสอร์ทหรือว่าตองหนึ่งรีสอร์ทแอนด์สปาก็ได้
อ่า
เราจะซื้อเพิ่มอีกประมาณยี่สิบไร่ตรงนี้สร้างเพิ่มค่ะ
โอ้โห ใหญ่โตกว้างขวางมาก
ค่ะเดี๋ยวเราได้ใหญ่โตมาก
ขับรถกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ <laughs> ไปเดินไปดูห้องได้ครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ รับประทานอาหารฮะตอนเช้าคงจะมารับประทานอาหารที่นี่ มาแดดร่มลมตกพอดีฮะ อย่างนี้เดี๋ยวเราคงไม่ต้องออกไปหาอะไรทานที่ไหนหรอกนั่งทานอยู่ในนี้แหละ อ๋อ ดีเลยเราได้ที่พัก โซนบรรยากาศริมท้องทุ่งนา จ่ายค่าที่พักเรียบร้อยเท่าไหร่นะคุณคืนนี้เราจะนอน
สองร้อยเก้าสิบ
อะไรสองร้อยเก้าสิบ
พันสองร้อยเก้า
พันสองร้อยเก้าสิบรวมอาหารเช้าแล้วก็นอนได้สามคนเนาะ ที่พัก
อาหารเรื่องนี้กับคุณ
อืมก่อนพระอาทิตย์ตกดินฮะเดี๋ยวตอนเช้าเก็บภาพบรรยากาศรวมทั้งอาหารเช้าอีกทีนึง
ที่โรง
อืม ให้ดูห้องพักก่อน เขาบอกเต็มอ่ะ บอกเต็มหมดอ่ะที่พักอ่ะ
เดี๋ยวนั้นเราต้องเป็นได้
เพื่อนๆดูห้องพักของเราอีกทีหนึ่งครับ นี่ที่นอนก็นอนกันสามคนอย่างสบายๆครับ มีตู้เสื้อผ้าห้องกว้างขวาง ทีวี นั่งทำงานตรงนี้ก็ได้ ห้องน้ำก็ พร้อมมูลครับ ไปเดี๋ยวเราออกไป ทานข้าวกันใช่
ของพี่ด้วยจะถ่ายด้วยเหรออ่ะพี่ด้วย
ถือคนละอัน
ถือคนละอัน
ร้อย
เอาแล้วพอแล้ว
ว่าว่า
แล้ว
วัน
แล้วก็แบ
หนึ่งน้ำ
เดี๋ยวแบมือเดี๋ยวแม่ทำให้แบ
นะนะ
อ่าโอเคให้แม่ต้องจับแบแบแบโอเค
ฝึกฝึกในแบบ
ไม่เป็นไร
เพื่อนๆครับก็มาถึงที่พัก เป็นที่เรียบร้อยที่นี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
รีสอร์ท
รีสอร์ทแอนด์สปากว้างขวางมากเราขึ้นเหนือล่องใต้เราผ่านทางนี้บ่อยมากแล้วก็เห็นโฆษณาแต่ว่าทางเข้ามันไม่เห็นบรรยากาศแต่ว่าพอได้เลี้ยวเข้ามาแล้วพอมาเจอสถานที่แล้ว สุดยอดมากครับแล้วก็ร้านอาหารที่เห็น
ร้านอาหาร
ติดป้ายนะที่เราเคยหาเนาะกับข้าวกับปลาแล้วเราหาไม่เจออยู่ใน
อืม
หาไม่เจอ
นี้ฮะ
อืม
เพราะนั้น
อาหารเช้า
เดี๋ยวค่ำคืนนี้เราไม่ออกไปไหนเราไปทานข้าวไปดู
อาหารเช้า ข้าวต้มหมูตับ
ตรงนี้มีตอนเช้า
ไปดูอาหารของเขา
ตอนเช้าข้าวต้มหมูตับ
แล้วก็ห้องนี้เท่าไหร่นะคุณ หนึ่ง
พันสองร้อยเก้า
พันสองร้อยเก้าสิบบาทแล้วเขายังมีห้องอีกหลากหลายมีเป็นเต็นท์โดมเป็นอะไรต่างๆ
ข้าวต้มหมูตับ ข้าวต้มหมู
เต็นท์โดมหกร้อย
ถ้าพรุ่งนี้
หมูตับ
ถ้าพรุ่งนี้เรามีโอกาสเดี๋ยว ก็จะไปเก็บภาพให้เนาะแล้วก็คิดว่าต่อไปเราอาจจะแวะเวียนมาพักอีก
รับปีใหม่อ่า
ไปงั้นเดี๋ยวเราออกไปหาอะไรทานกัน
ค่ะ
ตรงห้องอาหารของเขานะครับ
ครับ
เพื่อนๆตามไปชมกันครับ
ค่ะ
ครับ
โต๊ะเรียบร้อยครับ ครูตั๊กชอบไหมบรรยากาศตรงนี้
อ๋อชอบค่ะ
วันนี้ก็เป็น บรรยากาศที่รับประทานอาหารของ
อืม
ทางหนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือตองหนึ่งรีสอร์ทแอนด์สปานะ ที่จริงเขามีในร่มอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็มีห้องแอร์เมื่อกี้เราถามแล้วห้องแอร์ปรากฏว่าแขกจองเต็ม แล้วก็ตรงนี้เห็นเขาจัดโต๊ะคงคงจะคนเยอะ เดี๋ยวเราก็นั่งตรงนี้แหละปีกวิเวกดีฮะบรรยากาศในสวน มีเสียงน้ำตกมีเปิดเพลงด้วยไม่รู้จะเข้าคลิปหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวครูตั๊กสั่งเมนู ครูตั๊กยกหน้าปกของเขาให้ดูสิ
ครับ
เราตามหามาหลายรอบแล้วร้านเนี้ย
ค่ะกับ กับข้าวกับปลาเราหา <laughs> เราหาตั้งนานนาน
กับข้าวกับปลาบายหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่า
ที่แท้อยู่ในนี้นี่เอง
อ่า
เราหาไม่เจอก็ถูกต้องแล้วล่ะ
อืม
เพราะเข้ามาข้างในคือต้องตั้งใจมาถ้าจะคิดว่าเป็นทางผ่านคงจะไม่เหมาะนัก เพราะว่าต้องมานั่งนานๆชมบรรยากาศเนาะ
เข้ามาต้มมือ
นี่ครับ ให้เพื่อนๆดู เมนูเขานะ เลอะ
อืมอืม
มาแล้วครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ย เขามี
อืม
เขามีน้ำเก๊กฮวยนะน้ำเก๊กฮวย
น้ำน้ำเป็นหวย
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ให้ดูแวบๆ จะลองชิมน้ำเก๊กฮวยญี่ปุ่น
น้ำเป็นหวยที่มี น้ำเป็นหวย
เออ เขาชื่ออะไร
น้ำแตงโมแตงโมอะไรก็ไม่มี
เทนโด เทนโด
น้ำบัว
เทนโดน้ำเก๊กฮวยญี่ปุ่น
เทนดอ
น้ำแตงโม
เดี๋ยวจะลองชิมดู
อ่านี่ไหม
นะ
น้ำเก๊กฮวยญี่ปุ่นฮะ
น้ำเป็นญี่ปุ่นไป
หืมฝาเขาเป็นไง
ป้า ป้า
ชิมน้ำเก๊กฮวยญี่ปุ่น
ตาสวยภาพครับ อืมนี่ใจน้ำ น้ำตาตาตัวภาพตาตาตัวภาพ
อืม หอม หอมดีน้ำเก๊กฮวย นี่คือส้มตำทอด
ส้มตำทอด อืม
ไก่
ตำทอด คุณตั๊กยกโชว์สิ
ยกโชว์สิ
นั่นไง เออ
อืม
เห็นเป็นบอกว่า
ไก่
signature ของที่นี่
เบอร์เจอร์
ถ้ามาต้องสั่งเนาะ ตำส้มตำทอด
ทำทอด
ตำทอดน่าอร่อยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่พี่โดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่พี่โด
อันนี้อะไร คุณตั๊กขอดูหน่อย
ลูกไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของพี่โอ
หรือ
พี่โด
โด
ชาวา ชวา
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ อ่า ทยอยมาแล้ว ส้มตำครูตั๊ก จะโอเคสำหรับเทพส้มตำของเราไหม
นุ่มนำ
อืม
เออ
ปีกไก่ทอด
อ่าไก่มา เอามาใกล้ๆพี่โอโดเลย
ใกล้พี่เดี๋ยวด้วย
นี่ฮะ ไก่ทอดปีกไก่ทอดเนาะ
เก็บดอก
ปีกไก่ทอดเกลือ
ปีกไก่ทอดเกลือ
เรือ
เออ แล้วนี่ก็คือ
อ้าม
เออ ครูตั๊ก สั่งมา
อ้ามแล้ว
ตำอะไรนะ ปูปลาร้าเหรอปูปลาร้า
อื ม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้
โอเค
อืม ทานกันเลยครับ
ไปมา
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
ครูตั๊กบอกรสชาติด้วยนะ
พี่โดโด
ขอ
โดยเฉพาะ เทพส้มตำ
พี่โดอ่ะ กินเลยพี่โดหิวข้าว
โอ้ย
อืม
อืมกินเลยลูก กินข้าวหน่อย ยังไงก็จะชิมอันนี้ก่อน
ชิมดูเลย เขามี กุ้งตัวใหญ่เลยเนาะ
อืมกุ้งตัวใหญ่
อืม
ท่าทางจะอร่อย
น้ำ น้ำส้มตำ
ส้มตำทอดถ้าอยากทานอาหารหนักๆมื้อเย็น
อืม
ทานแบบเบาๆ กินได้หน่อยพอ
อืม
อืม
โอเคเหรอ
อร่อยมาก
อืม
สำหรับกับข้าวไม่เชื่อ นะ ไม่ใส่น้ำส้มไม่รู้เลยนะโอเคนะ
อ่า อีกอย่างหนึ่งของเรามาแล้ว
กะหล่ำปีน้ำปลา
ผัดผัก กะหล่ำ น้ำปลา <laughs> พี่โดคงจะยังหิว ต้องอร่อยแน่นอนเลยของพี่โดโด้เนี่ย กินเสร็จเดี๋ยวค่อยกินไก่
ชิมกะหล่ำปีน้ำปลาที่ท่าทางจะอร่อย
อืมกะหล่ำน้ำปลา
ผ่านอร่อย
ไปได้เนาะ ไปเลยนะ บรรยากาศสบายๆครับเพื่อนๆครับ อืม น้ำจิ้มอยู่นี่ อืม กรอบ กะหล่ำน้ำปลา เขาน้ำปลาเยอะเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นผัด
อืม
น้ำนองหน่อย อืม
เอาปีกไก่
อร่อยเนี่ย
ไม่รู้จะเอา
ปลา
เนื้อ
คุณตักกุ้งเลยนะ อายกนี่มา อร่อยแม่อร่อยอยู่ที่ตัวนี้แหละ โอ้เขาชอบเขาใส่เปลือกมะนาวมาด้วย ให้น้ำ ให้น้ำส้มตำมา เยอะดีฉ่ำดี
เนี่ย ไก่ ไก่
อืม อืม
จับกินเอง พี่โตกินเกลี้ยงแล้วก๋วยเตี๋ยวป้าแตน
คุณตาชิมนี่เป็นไง
ใช้ได้นะเนี่ย
เออเดี๋ยวขอกระดาษเช็ดมือเข้ามาหน่อย เขาลืมเอามาให้ มีกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆมาด้วยครับ
ยา เป็นไงตกป่ะ
อืม
เอ๋
บรรยากาศดีเนาะ เขาบอกเต็มทุกเสาร์อาทิตย์
คุณขอน้ำน้ำแข็งนะ
ทำ ทำมองไม่เยอะ
เลย ไม่เอาให้ไม่เอาให้
เราโดยชอบกินส้มตำไทย เพราะส้มตำไทยมีถั่ว ก็ตักติดถั่วไปให้เยอะ มันหวานหวานด้วยไม่เผ็ดด้วย
จากอัน แม่แม่ เอาไปเลยลูกสาว พอแล้วลูกพอ
ครูตั๊กไม่ชิมส้มตำเลย
กินอยู่
สั่งอะไรอีกไหมล่ะ จะได้ไม่ช้า
อิ่มแล้วกินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว ไม่อยากกินมื้อเย็นเยอะ
เอาน้ำนี่แทนดิลูกรสชาติเหมือนกัน นะอืม
พอแล้ว
มันเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนกัน บทเขาทำท่าว่าน้ำจิ้มไก่เขาหมด
อืม
ว่าว่า
อืมพอแล้วอืม
อืม
อยู่กับเขาเครียด แต่เมื่อวานเครียดนะ เห็นเขาแล้วเครียด แต่ดูคิดดูแม่เขาอยู่ตลอด แล้วได้ยินเขาพูดได้ยินอะไรตลอด
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปกินร้านที่น้องเขาพาเขาโพสต์อ่ะ
คุณอยู่ที่ไหน
เราจะดู
ริมน้ำ
เออริมแม่น้ำ
อืม อืมรสชาติดีนะ มีปูมาให้ ปูมากิน
ได้ อร่อยใจ อืมอร่อยใจนะ
ปูเค็มๆอร่อยดีฮะ
อ๋อ
แทะไก่
ไก่เขาอร่อยนะ
อืมทอดแห้งดี
ไปหาป้าติ๊ก
อืม
หาเครื่องไปหาเครื่องเมย์ คือแตน
ก็กินเยอะแล้วนะ
เครื่องเมน
จะไปเที่ยวกับพวกเฮียบัญชัยกับน้องปูเดี๋ยวจะทำให้กินนะ
วันชัย
ส้มตำทอด ของเราจะทอดกรอบแบบนี้เอาน้ำแป้ง
อร่อย สุดยอด เยี่ยมไหมพี่โด อร่อยอ่ะไปเรากลับเข้าที่พักครับ
ฉ่ำเลย
เพื่อนครับก็อิ่มอร่อยเป็นที่เรียบร้อยฮะ
เออ
อืม
ก็ไม่แพงเนาะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่อาหารรสชาติ
อื ม
สุดยอด คลิปนี้คงเท่านี้นะครับ
สำรับกับข้าว
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นไปไปเก็บภาพบรรยากาศยามเช้า
เก็บผ้า
สถานที่สวยๆงามๆเนาะ
ยก
ค่ะ
แล้วก็ไปดูเมนูอาหารเช้าของที่นี่
อาหารเช้า
อ่าพี่โดฝากแล้ว
เขาเป็นโรงแรมแล้วมีห้องอาหารอาหารน่าจะอร่อยครับเพื่อนๆครับ
โรงแรม
อืม
ก
อ่าไปเดี๋ยวครูตั๊กพี่โดอาบน้ำอาบท่าผมก็
โอ้
นั่งตัดคลิปต่อตรงนี้แหละ เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆคร
เดี๋ยวเจอกันที่ต่อไปั
บ เที่ยวไปไม่กลับบ้านของ
อ่าพี่โดบอกดิ
พี่โด
เรา
อ่าเจอกันเลย
ฝากกด
ฝากกดตัดตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับนะครับเจอกันต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าพี่โดเขาอยู่ในสถานที่แบบไม่วุ่นวายเขาก็จะทำได้ดี
อ่าไหมพี่โดเก่งมากเยี่ยม
เยี่ยม
แต่ถ้าเกิดอยู่ในที่วุ่นวายเสียงรถเสียงลาดังๆ ก็จะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ
เก็บมอเตอร์ไซค์
ตอนนี้ค่ะอ่า
โอเคบ๊ายบายกู๊ด
นี่ไม่มีเสียง
กู๊ดอะไร
กุดนะพูดเลย
ไง
กู๊ดไนท์
อ่าโอเค
ราตรี
ที่อะไร
ยินดีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ